5 แสนล้านที่กู้เพื่อสร้างในนามของการ ทำระบบบล็อกเชนนี่คือประชาชนต้องเป็นหนี้นะครับคำถามคือประชาชนควรจะต้องเป็นหนี้5 แสนล้านเพื่อสร้างระบบบล็อกเชนไหม
อืม
ทำไมไม่ปล่อยให้มันโตไปตามธรรมชาติของครรลองทางเศรษฐกิจของมันล่ะ ทำไมไม่ปล่อยให้
อืม
market force นะครับหรือพลังตลาดเนี่ยทำให้ บล็อกเชน economy เติบโตด้วยตัวเอง
อืม
ทำไมไม่ปล่อยให้การแข่งขันระหว่างเงินจริงๆกับบล็อกเชน มันมีความแตกต่างหรือความได้เปรียบเสียเปรียบเชิงการแข่งขันจนคนตัดสินใจขยายบล็อกเชนต่างๆด้วยตัวเอง
อืม
ทำไมต้องเอาภาษีประชาชน5 แสนล้านไปควักเพื่อพัฒนาบล็อกเชน มันก็จะกลายเป็นการเถียงว่าตกลง รัฐบาลชุดนี้กู้น้อยกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะกลายเป็นเรื่องการเมืองไปแล้วไง ฉะนั้นฝั่งรัฐบาลก็คงจะสร้างวาทกรรมว่าเฮ้ยพวกเรากู้แต่กู้น้อยกว่าพลเอกประยุทธ์เยอะ
อืม เออ
นะครับรัฐบาลอื่นๆกู้มากกว่าเราเยอะ
ครับ
นะครับจริงๆผมคิดว่าการทำ คือมันเหมือนที่คุณกรณ์จาติกวณิชพูดนะ มันไม่มีใครที่มีสิทธิ์จะกู้เงินไปแจกเนี่ย มันคือการกู้เงินไปแจก
เออ
คือการกู้เงินไปแจกมันแปลว่ามันมีความผิดปกติอ่ะมันกู้เงินไปแจกเนี่ยรัฐบาลทำไม่ได้
ฮะ ครับ
นะครับอันที่สองคือในการกู้เงินไปแจกเนี่ยมันมีคนที่ต้องใช้หนี้ซึ่งคนที่ใช้หนี้ดันเป็นคนที่ไม่ได้รับแจกตังค์
อืม
มันก็จะยิ่งเป็นปัญหามากขึ้นไปอีกผมคิดว่าปัญหาเรื่องนี้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้คือการกู้เงินไปแจกเนี่ยเป็นสิ่งที่มีปัญหาโดยตัวมันเอง
อืม
นะครับหาเหตุผลในการอธิบายเนี่ยค่อนข้างยากยกเว้นจะทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องวาทกรรมอย่างเช่นที่เราเห็นกันนะครับก็คือการอ้างว่าไม่เป็นไรหรอกกู้ไปแจกก็ไม่เป็นไรสมัยพลเอกประยุทธ์ก็กู้มากกว่านี้เยอะ
อืม
มันก็กลายเป็นเหมือนกับว่าอ๋อตกลงสิ่งที่วิจารณ์พลเอกประยุทธ์มาเนี่ยวันนี้ก็คือการใช้พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นเครื่องมือในการให้เพื่อไทยได้กู้ตังค์กู้เงินโดยอ้างว่าเมื่อประยุทธ์เคยกู้เราก็เคยกู้
อืม
นะครับมันก็จะกลายเป็นคำถามว่าตกลงคุณกังวลเรื่องการกู้เงินจริงๆหรือคุณกังวลเพราะว่าการกู้เงินเนี่ยถ้าเป็นยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยคุณรับไม่ได้แต่ถ้าเป็นการกู้ในยุคพรรคเพื่อไทยด้วยกันเองเนี่ยคุณคิดว่ามันโอเค
อืม
ใช่ไหมความสมเหตุสมผลของน้ำหนักในการอธิบายมันก็จะเบาลง
ครับ
นะครับแต่ผมคิดว่าโดยหลักการการกู้เงินไปแจกเนี่ยมันไม่ควรทำหรอกนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองก็รู้ว่าในแง่กฎหมายมันจะมีปัญหา นะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยเองเคยประกาศไว้ด้วยจะไม่กู้
อืม
แสดงว่าพรรคเพื่อไทยเองก็รู้ว่าการกู้เงินไปแจกเนี่ยคนจะไม่ยอมรับ
ฮะ
นะครับ ดังนั้นผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้พรรคเพื่อไทยจะ landing ตัวเองยังไง นะครับว่าเมื่อมีการกู้เงินไปแจกมันแปลว่าสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยคุณสิริกัญญาหรือว่าโดยนักวิชาการต่างๆว่ารัฐบาลไม่มีตังค์
อืม ครับ
มันถูกหมดไง
อืม
มันกลายเป็นการบอกว่าสิ่งที่ทุกคนที่วิจารณ์รัฐบาลแล้วรัฐบาลตอบโต้เขายังเผ็ดร้อนเนี่ยจริงๆคนที่วิจารณ์ถูกทุกเรื่อง ว่ารัฐบาลไม่มีตังค์แล้วเรื่องนี้ต้องจบด้วยการกู้
อืม ครับ
ซึ่งรัฐบาลเคยบอกว่ารัฐบาลจะไม่กู้วันนี้ก็กู้ นะครับผมกังวลว่าเรื่องนี้มันจะนำไปสู่แรงกระเพื่อมทางการเมืองเช่นคนก็จะบอกว่ารัฐบาลตกลงนี่รัฐบาลเสียสัตย์ทุกเรื่องใช่ไหม
เออ
จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วก็มีปัญหานะครับ เรื่องของการกู้เงินก็บอกว่าไม่กู้ก็ต้องตัดสินใจกู้ก็มีปัญหา อะไรแบบนี้มันจะกลายเป็นปัญหาทางการเมืองที่มัน คลุกคลุกคลิกคลิกรบกวนจิตใจการทำงานของรัฐบาล
ครับแล้วพอมันเป็นเรื่องของการกู้เงินเนี่ยอาจารย์หลายคนก็มองว่าโอ้ย กระบวนการเนี่ยกว่ามันจะเข้าสู่สภาอันนี้ไม่ใช่พรกถ้าพรกมันออกก่อนได้เลยใช่ไหมครับพอเป็นพรบเนี่ยมันต้องเข้าสู่สภาและกระบวนการที่เกิดขึ้นคือ
ครับ
มันต้องใช้เวลา อย่างพอสมควรเลยทีเดียว
ครับ
และที่สำคัญคือว่าฝ่ายค้านเองเนี่ยแน่นอนนะถ้ามาในรูปนี้เนี่ยฝ่ายค้านเองก็คงจะยากที่จะ ยกมือให้หรือเห็นชอบสุดท้ายเนี่ยหลายคนก็คงจะคิดว่า
อืม
มันจะเกิดได้จริงเหรอพอมาทำเรื่องแบบนี้เพราะเราเคยมีประสบการณ์เรื่องของการกู้มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันมีกระแสต่อต้านเยอะ
อืม ผมว่าไม่ใช่แค่ฝ่ายค้านหรอกครับที่จะตะกิดถ่วงใจผมยังรู้สึกว่าพรรคร่วมรัฐบาลอื่น จะกล้ายกมือให้กู้5 แสนล้านไปแจกหรือเปล่า
มีพรรคอื่นด้วย
คือคำว่ากู้5 แสนล้านไปแจกนี่เป็นคำที่ในแง่การเมือง มันไม่น่าอภิรมย์โดยตัวมันเองนะ
อืม
มันง่ายต่อการถูกตีความว่าณเวลานี้โครงการนี้กลายเป็นโครงการการเมืองมากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วอะ
อืม
เพราะถ้าคุณกระตุ้นเศรษฐกิจมันต้องเป็นอย่างที่รัฐบาลเพื่อไทยบอกคือมันต้องเร็ว
ครับ
และมันต้องแรง วันนี้มันไม่เร็วมันต้องรออีกครึ่งปี
อ่า
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยบอกไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับมันก็จะกลายเป็นว่ามันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลทางการเมือง รัฐบาลได้ประกาศไว้ในช่วงหาเสียงดังนั้นก็ต้องทำต่อไป
อืม
ที่ผมไม่แน่ใจว่าพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาจะเอายังไงนะ
โอ้ยแต่เขาไปคุยกันแล้วเมื่อวานใช่ไหมเขาคุยกัน
แต่อันนั้นคุยก่อนที่จะรู้ว่ามันจะเป็นเรื่องการกู้ไง
ไม่แน่เขาบอกหรือเปล่าเนาะไม่รู้สิ
อันนี้ผมว่าอาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันในแง่การเมืองต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ปัญหาของการกู้เงินเนี่ยเป็นสิ่งที่คนวิจารณ์กันเยอะตั้งแต่ยุคพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
อืม
นะครับแล้วเรายังไม่รู้ว่าในแง่ข้อกฎหมายมันจะมีรอยรั่วหรือมีข้อบกพร่องอะไรหรือเปล่าอันอาจจะต้องดูในแง่ของคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายอีกว่าจะมีคนไปยื่นคำร้องอะไรต่างๆนานาไหม
อืม ครับครับแน่ๆว่าก่อนหน้านี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยมีคนไปยื่นเรื่องเยอะ
ครับ
มีคนไปยื่นเรื่องร้องเยอะนะครับแต่ว่าอันนี้แหละก็วันนี้ก็คงจะเพิ่งเปิดกันก็คงจะกำลังดูกันอยู่
ครับ ใช่ครับ
ในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากเรื่องของปัญหาที่หลายคนบอกเฮ้ยมันสุดท้ายมันวนกลับมาที่การกู้เนี่ย เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการนำเงินไปใช้ท่านผู้ชมฮะแน่นอนว่า คนที่จะใช้เงินเนี่ย ก็ต้อง รู้สึกจะเป็นล่าสุดอย่างที่บอกเป็นการใช้แอปที่เขาบอกว่าต่อยอดจากแอปเป๋าตัง
ครับ
นะเป็นแอปที่ต่อยอดจากแอปเป๋าตังแล้วก็มีบล็อกเชนอยู่เบื้องหลังซึ่งก่อนหน้านี้ มีความพยายามสื่อสารว่าจะไม่ใช้เป๋าตัง
อืม
นะแต่สุดท้ายเนี่ยพอวนกลับมาเป๋าตังและวิธีการใช้ก็คือคนที่เป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบของเป๋าตังอยู่แล้วเนี่ยได้เลยแต่ไม่สามารถไปขึ้นเงินได้
ครับ อืม
นะต้องให้เฉพาะคนที่อยู่ในระบบภาษีเนี่ยถึงจะไปขึ้นเงินได้ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าหมูปิ้งเนี่ยหลายคนก็อาจจะต้องไม่รู้ว่าจะเข้าระบบดีหรือเปล่าหรืออะไรเพราะถ้าไม่เข้าเนี่ยก็ขึ้นเงินไม่ได้เลยนะ
อืม
อาจารย์มองไงทั้งเรื่องของตัวแอปทั้งเรื่องของวิธีการใช้เงินเนี่ย
ผมเกรงว่าเรื่องนี้เนี่ยแรงจูงใจของคนที่จะเข้าสู่ระบบเนี่ยจะน้อยแตกต่างกับเรื่องเป๋าตังเพราะว่ากรณีนี้เป็นโปรเจกต์ที่อยู่เพียงแค่ครึ่งปี
อืม
แอปเป๋าตังมันอยู่ถาวร ใช่ไหมครับคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ประเทศนี้ยัง
ฮะ
มีธนาคารกรุงไทยอยู่ แอปเป๋าตังคงไม่เลิกเร็วๆหรือถ้าเลิกก็ต้องมีแอปอื่นมาแต่โครงการนี้มันอยู่แค่ครึ่งปี
ฮะ อืม
นะครับแล้วเมื่อมันอยู่แค่ครึ่งปีต้นทุนของมันเนี่ยคือการเข้าสู่ระบบภาษี
อืม
ไม่ใช่ทุกคนพร้อมจะเข้าสู่ระบบภาษีหรือพูดตรงๆคือไม่ใช่ทุกคนอยากจะเข้าสู่ระบบภาษี
อืม
นะครับอย่างเช่นร้านค้ารายย่อยเนี่ยผมคิดว่าเขาไม่อยากเข้าหรอกเพราะมันยุ่งยากอย่างแม่ค้าขายหมูปิ้งอย่างเงี้ยวันหนึ่งกำไรเขาผมว่าสัก200อ่ะ
อืม
ถ้ามาเข้าสู่ระบบภาษีเนี่ยผมว่า
อืม
ต้นทุนหรือว่าระยะเวลาที่เขาต้องใช้ในการ declare ภาษีเนี่ย
เออ
รายได้กำไรเขาวันละ200ครับ
ครับ
คุณจะไปเอาอะไรกับเขาอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมว่ามันจะมีหลายร้านนะครับที่เขาอาจจะไม่มีความพร้อมในการเข้าสู่ระบบนี้
อืม
นะครับอันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกัน
อืม ครับคือกลัวว่าร้านค้าเล็กๆเนี่ยที่อาจจะยอดขายไม่เยอะ
ครับ
อาจจะไม่เข้าและสุดท้ายเนี่ยมันจะเหมือนครั้งก่อนหน้านั้นเมื่อสมัยพลเอกประยุทธ์ไหมที่ แรกๆมีร้านค้าเข้าอยู่
อืม
หลังๆเริ่มมีร้านค้าบางร้านเนี่ย
ทยอยออก
ถอย ถอยเพราะกลัวภาษี
ใช่
กลัวเสียภาษีแต่สุดท้ายจริงๆหลายคนบอกว่าเอาก็จริงอ่ะไม่ร้านค้าคุณมีรายได้คุณก็ควรเข้าเสียภาษีอยู่แล้วหรือเปล่า
ใช่ใช่ อืมก็ตามหลักมันก็เป็นอย่างนั้นแต่ร้านค้ารายย่อยก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าสำหรับร้านค้ารายอย่างแบบคนขายกาแฟเย็นตามปากซอยอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาจะไปเข้าสู่ระบบภาษีเนี่ยผมว่าต้นทุนในการจ่ายภาษีของเขามันแพงมากนะต้องไปนั่งนับแก้วกาแฟขายได้20แก้วต่อวัน
อ่า
1แก้วกำไร3บาท
ครับ
20แก้วกำไร180บาท
อืม
นะครับต้องไปกรอกเอกสารอีกว่า1แก้วกำไร180บาทแต่ละเดือนรายได้เท่าไหร่รายได้ที่ต้อง declare เท่าไหร่
ต้องจด เออ
ผมว่า เขาคงไม่อยากจะทำกัน
อืม
แล้วสำหรับคนที่เขาต้องอยู่ได้ด้วยรายได้น้อยขนาดนี้จริงๆเขาก็คงเป็นคนในชีวิตที่ความเป็นจริงคือรัฐก็ไม่ได้ดูแลอะไรเขาเยอะอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับคือเราก็เป็นประเทศหนึ่งที่เราต้องยอมรับความจริงว่า คนที่เป็นคนส่วนที่ลำบากที่สุดในประเทศเนี่ยรัฐบาลดูแลเขาด้วยเงินภาษีเนี่ยค่อนข้างน้อย
อืม
เขาก็จะยิ่งไม่มีแรงจูงใจ นะครับถ้าผมเป็นคนขายข้าวเหนียวหมูปิ้งหรือเป็นคนขายกาแฟเย็นวันละ20แก้ว30แก้วเนี่ย
อืม
ทุกครั้งที่ผมตื่นมาในชีวิตผมคงต้องถามว่ารัฐบาลดูแลอะไรผมบ้าง แต่ละวันผมใช้ชีวิตอย่างปากกัดตีนถีบนะครับ
อืม
เมื่อผมใช้ชีวิตอย่างปากกัดตีนถีบ แล้วรัฐบาลยังจะต้องให้ผมเข้ามาสู่ระบบภาษี ซึ่งรัฐบาลไม่ได้ดูแลอะไรผมเลยเนี่ย
อืม
แรงจูงใจของเขาในการเข้ามันไม่มี
ครับครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา
ครับ
รัฐบาลนิดหนึ่งเขาก็บอกว่าเวลาร้านค้าที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีคุณเนี่ยรับเดือนได้
อืม
รับเงินดิจิทัลตัวนี้ได้แต่คุณเบิกไม่ได้แต่คุณก็สามารถเอาเงินก้อนนี้ ไปซื้อ วัตถุดิบจากร้านที่เขาเข้าสู่ระบบภาษีร้านใหญ่กว่าอาจจะเป็นร้านส่งหรืออาจจะเป็นห้างร้านค้าขนาดใหญ่ นั่นคือวิธีการของเขา
ใช่ใช่ใช่ก็อันนั้นก็เป็นวิธีคิดที่ดีแต่ว่ามันก็คงจะมีความลำบากเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในความเป็นจริงในแต่ละพื้นที่เนี่ยร้านค้าที่เข้าสู่ระบบ ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยมันจะ มีเยอะขนาดไหนเมื่อเทียบกับร้านไม่เข้า
อืม
นะครับเช่นสมมติผมขายกาแฟเย็นเนี่ย ของที่ผมจะต้องซื้ออาจจะเป็นพวกครีม
นมอืม
น้ำตาล นมแก้วอย่างนี้เนี่ย ถ้าร้านที่ผมจะต้องไปซื้อเนี่ยเขาก็ไม่รับเงินดิจิทัลเหมือนกันเนี่ยผมก็จะไม่มีเงินสดจ่ายเขา
อ่า
ผมก็จะมีแต่เงินดิจิทัลอันนี้เป็นปัญหาที่เรียกว่า supply chain disruption
อืม
นะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยผมไม่เคยได้ยินว่ารัฐบาล พูดถึงปัญหานี้ว่าจะแก้ยังไง
อืม
เราจะมีร้านค้าซึ่งอยู่ในระบบเศรษฐกิจดิจิทัลและเราจะมีร้านที่ไม่มี นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ร้านที่ มีเงินดิจิทัลต้องไปซื้อของจากร้านที่ไม่รับเงินดิจิทัล
เออ
สิ่งนี้จะเกิดปัญหาที่เรียกว่า supply chain disruption ก็คือคนไม่มีตังค์ซื้อ ของมาทำการผลิตต่อ
อืม
อย่าคิดว่ามันจะไม่เกิดนะครับ มันมีโอกาสจะเกิดปัญหานี้ได้ว่าคนไม่สามารถจะเอาเงินไปซื้อ ของมาทำการผลิตมาขายต่อได้เพราะร้านค้าที่จะขายต่อเนี่ยไม่รับเงินดิจิทัลเลย
ครับ ร้านค้าส่งก็กลัวจะโดน
ใช่
ภาษี
ใช่ นะครับปัญหานี้เนี่ยเป็นปัญหาที่จริงๆเนี่ยในแง่วิชาการในแง่บริหารนโยบายนี้มีการพูดถึงกันเยอะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมรัฐบาลไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้นะครับปัญหาเรื่อง supply chain disruption เนี่ย
อืม ครับคืออาจารย์มองว่าถ้าเกิดว่าทางออกที่ดีคือหมายความว่าไงคือทางออกที่มันควรจะเป็น
อืม
ก็คือยังไงฮะคือสามารถคนที่ไม่ต้องเข้าสู่ระบบภาษีคุณก็ต้องสามารถขึ้นเงินได้
ใช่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 
อ่า
ควรจะเป็นอย่างนั้นคือทั้งหมดเนี่ยควรจะให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้รับความสะดวกมากที่สุด
อืม
นะครับอย่าใช้เงื่อนไขของการบริหารจัดการเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้ประโยชน์จากนโยบาย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราไล่เรื่องทั้งหมดเนี่ยที่เราพูดกันหลายเรื่องเนี่ยจริงๆจะเห็นว่ามันมีแกนหนึ่งที่เชื่อมโยงกันนะ
ครับ
คือความไม่ประณีตในการออกนโยบายซึ่งอาจจะทำให้ประชาชนเสียสิทธิ์อย่างเช่นเรื่องของการจำกัดว่าต้องใช้ของแค่ในซื้อของได้แค่ในอำเภอ
อ่า
จะเป็นปัญหาเรื่องของการกลับบ้าน นะครับคนต่างประเทศก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้เนี่ยหรือว่าปัญหาของเรื่องของการที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า
อืม
ร้านค้ารับเงินดิจิทัลแต่ว่าซื้อของด้วยเงินดิจิทัลไม่ได้
อืม
นะปัญหาแบบนี้รัฐบาลไม่ได้ลงไปในรายละเอียดมากพอว่าจะแก้ยังไง
อืม
สำหรับชาวบ้านบางคนเขาก็บอกผมนี้ว่างานให้เงินสดไปเลยง่ายกว่าไหม
ให้ไปเบิกเอา
ให้เป็นเงินสดไปเลยคือไม่ต้องมาทำเป็นแบบแจกเงินเก๋ไก๋ผ่านแอปเป๋าตังค์คุณให้เงินสดไปเลย
อ่า
แล้วให้เงินสดเนี่ยถ้าคนเขาใช้เขาก็ใช้อยู่ดีอ่ะเขาไม่เก็บไว้หรอกถ้าเขามี
ฮะ ครับแต่มันจะไม่ไปตอบโจทย์เขาหรือเปล่าอาจารย์ที่เขาต้องการให้
อันนี้
อนาคตมันเข้าสู่ระบบดิจิตอลอ่ะ
ก็ถ้าคนให้เงินสดผ่านแอปเป่าตังมันก็เข้าสู่ digital economy แล้วแต่มันไม่ได้เข้าสู่ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องการพัฒนาบล็อกเชน
อ่า
ทีนี้คำถามคือประเทศนี้ต้องกู้เงินประชาชน5 แสนล้านเพื่อพัฒนาระบบบล็อกเชนเหรอ
อืม
ถ้าเกิดบล็อกเชนมันโตมาเองจากความต้องการทางตลาดแบบประเทศอื่นอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
คำถามคือประชาชนต้องเป็นหนี้เพื่อสร้างระบบบล็อกเชนเหรอ
อืม
5 แสนล้านที่กู้เพื่อสร้างในนามของการ ทำระบบบล็อกเชนนี่คือประชาชนต้องเป็นหนี้นะครับคำถามคือประชาชนควรจะต้องเป็นหนี้5 แสนล้านเพื่อสร้างระบบบล็อกเชนไหม
อืม
ทำไมไม่ปล่อยให้มันโตไปตามธรรมชาติของครรลองทางเศรษฐกิจของมันล่ะ ทำไมไม่ปล่อยให้
อืม
market force นะครับหรือพลังตลาดเนี่ยทำให้ บล็อกเชน economy เติบโตด้วยตัวเอง
อืม
ทำไมไม่ปล่อยให้การแข่งขันระหว่างเงินจริงๆกับบล็อกเชน มันมีความแตกต่างหรือความได้เปรียบเสียเปรียบเชิงการแข่งขันจนคนตัดสินใจขยายบล็อกเชนต่างๆด้วยตัวเอง
อืม
ทำไมต้องเอาภาษีประชาชน5 แสนล้านไปควักเพื่อพัฒนาบล็อกเชน
อืมอืมอันนี้คือถ้าตั้งโจทย์ว่าต้องการทำระบบนี้เพื่อให้มีบล็อกเชนในอนาคต
อืมใช่ใช่ซึ่งเป็นสิ่งที่รัฐบาลอ้างด้วยไง
ใช่ไหม ครับ
เป็นสิ่งที่รัฐบาลอ้างแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเขาถอยมาใช้เป๋าตังแล้วเพราะเมื่อถอยมาใช้กระเป๋าตังแล้วแอปเป๋าตังแล้วเนี่ยผมคิดว่าเวลาผมเจอชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านอยากได้เงินสด
อ่า
เข้าแอปเป๋าตังขอเงินสดเลยง่ายที่สุด
ครับ
แล้วสมมติคนเขามีตังเนี่ยเขาจะมีตังที่อยู่ในรูปแบบของเงินสดหรือเงินดิจิตอลเนี่ยยังไงเขาก็ใช้
อืม
คือสำหรับคนอยากใช้เนี่ยมีเงินสดหรือมีเงินดิจิตอลเขาใช้หมดแหละ
ฮะ
แต่ว่ามีเงินสดมันใช้ง่ายกว่า
ฮะ
มันไม่ต้องไปมึนว่าเอ๊ะจะต้องทำยังไงต่อไป นโยบายแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตตอนนี้สำหรับชาวบ้านคือนโยบายแจกเงิน 10,000
อืม
นะครับไม่มีใครสนใจหรอกว่าดิจิทัลวอลเล็ตคืออะไรแต่สำหรับสิ่งที่ชาวบ้านคิดคือ
ได้10,000
เราจะได้10,000
อืม
นั่นคือสิ่งที่ชาวบ้านคิด
ครับเท่ากับว่าทั้งหมดทั้งปวงที่อาจารย์กำลังจะสื่อสารคือโอเคแหละแนวทางมันเนี่ยชัด
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งคือ ต้องลด อุปสรรคในการใช้
ครับ
หรือว่าลดขั้นตอนกระบวนการในการใช้ให้มันง่ายถูกไหม
ใช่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 
ในขณะเดียวกันไอ้ความง่ายที่เกิดขึ้นก็ต้องปราณีต
ใช่ใช่แล้วก็อย่าทำให้การใช้นโยบายเนี่ยนำไปสู่การตัดสิทธิ์ของคน
อืม
นะครับเรื่องนี้ต้องระมัดระวังที่สุดนะครับเพราะว่าเมื่อเป็นเงินภาษีประชาชนมาแจกประชาชนด้วยกันแล้วเนี่ยแปลว่าใครที่เขาเข้าข่ายควรจะได้เขาก็ต้องได้ นะครับไม่ใช่มีมาตรการในการประกาศต่างๆนาที่ทำให้การใช้เงินของประชาชนจริงๆเนี่ยมันติดติดขัดขัดมันเป็นไปได้ยากมันเป็นไปได้ลำบาก
อืม ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ